โรคไต ไตเสื่อม ไตวายเรื้อรังที่หลายคนกลัวคือการฟอกไต ผมมีผู้ป่วยหลายคนที่ถามมาว่า ไตเสื่อม ไตวายสามารถฟื้นฟูได้ไหม ผมมีเคสตัวอย่างของผู้ป่วยที่มีภาวะไตเสื่อม ที่หมอจะให้ฟอกไตแต่เขาไม่ยอมฟอก แล้วเขาปฏิบัติตัวอย่างไร
ครับผมเลิศพงษ์พงษ์เจริญปรีชา ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งกำนันตำบลสังเม็กอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษผมเองเป็นโรคมาก่อนโรคเกาต์อันดับแรกนะครับตอนนี้ก็ความดันเบาหวานมาพร้อมกันเลย
ค่ะ
พอหลังจากนั้นไตก็เริ่มมาด้วยแต่ก็คุมไว้ตลอดทีนี้ไตเริ่มกำเริบหนักระยะที่สามมาเรื่อยๆทีนี้เป็นหัวใจต่อก็หายใจไม่สะดวกนะครับอยู่ประมาณ
ค่ะ
เจ็ดแปด เดือนโรคไตมาเต็มที่คุณหมอนัดเดือนต่อเดือนคือจะฟอกผมแล้วล่ะผมก็ไม่ฟอกผมก็กลับมาบ้านระยะที่สี่ที่ห้าเข้าระยะที่ห้าครับฟอกแล้วจะให้ฟอกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
คือไม่มีใครดูแลผมก็เลยไม่ไม่ฟอกนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นมาก็ได้มาเจอกับเซอร์นิติน
ทำไมกล้าทาน
สี่วัน ชุดแรกนี่รู้สึกตัวประมาณสี่วันปวดหมดเลยครับปวดทั้งตัวเลยถ้ามันปวดอย่างนี้แสดงว่ามันใช่แล้วจนหมดชุดที่หนึ่ง
ค่ะ
ชุดที่สองก็หมอก็นัดอีกความดันก็ลดเบาหวานก็ลด
อืม
จากที่เคยเหนื่อยก็ไม่เหนื่อย
ค่ะ
นะครับทีนี้ก็เขาก็นัดสามเดือนครั้งและอย่างหนึ่งที่อำเภอ
ค่ะ ค่ะ
มีท่านปลัดท่านก็เข้าไปนั่งเล่นกับท่านท่านก็เลยถามว่าพี่กำนันไปทำอะไรทุกวันนี้ไม่เหมือนเดิมเลยนะวิ่งขึ้นลงบันไดเฉย
ค่ะ
มันก็บอกเลยว่าพวกกินเซอร์นิตินกินหมดไปสามชุดสี่ชุด
ทุกวันนี้ก็สุขภาพแข็งแรงดี
ทุกวันนี้สุขภาพแข็งแรงดีมาก
ค่าเบาหวานค่าไตเป็นยังไงบ้างคะ
ทุกวันนี้ก็ปกติหมดครับ
ขึ้นกว่าแต่ก่อน
ครับดีขึ้นมีคนทักผมก็ไม่รู้แล้วครับแต่ว่ามีคนทักคนในตำบลก็ทักในอำเภอก็ทักเวลาไปประชุมเขาก็จะทักเออ
กำนันเปลี่ยน
ครับก็ฝากไว้นะครับมาท่านที่เป็นเหมือนผมเช่นความดันเบาหวานเกาหัวใจไตนะครับทานเถอะครับผมก็เมื่อก่อนนี้ผมก็ทานไปเยอะไอ้ยี่ห้อดังๆผมเอามามันก็ช่วยอะไรผมไม่ได้มีแต่ทำให้อ้วนอย่างเดียวแต่ตัวนี้รู้สึกตัวว่ามันได้ได้มาหมดเลยครับสุขภาพได้ทุกอย่างเลยสามเดือนสามเดือนเต็มๆเนี่ยไปไหนมาไหนสบายนะครับเมื่อก่อนนี้ลุกก็โอยนั่งก็โอยก็ฝากไว้นะครับเซอร์นิตินช่วยได้จริงๆ